ยามว่างๆเรามาทวนสินค้าของสี่สหายนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นกรีโนโฟนะครับ ซิโก้ฟอส ศูนย์ สิบสี่ สิบแปดนะครับ แล้วก็ไฟโตบินโจ๊กเกอร์บี ซิโก้เค สามศูนย์สามสอง แล้วก็ซิโก้ฟอส ศูนย์ สิบสี่ สิบแปด แคปโฟ แคลเซียม แล้วก็โบโลเนียโบลอน โจ๊กเกอร์บีอะมิโน ไรแล้วก็ชูก้า แล้วก็ศูนย์ สามสิบ ยี่สิบ ก็มาไฟตามินสลายทะเลดำครับ ทุเรียนยอดอ่อนขึ้นดีมากเลย แล้วก็สี่สหายคีเลต เป็นธาตุอาหารรวม แล้วก็มากลุ่มปุ๋ยเกล็ดสูตรเร่งต้นก็เป็นยี่ห้าสิบสิบ สูตรเสมอก็เป็นยี่สิบยี่สิบยี่สิบ สูตรสะสมตาดอกบวกเปิดตาดอกก็จะเป็นหกสามสองสามสอง ครับยามว่างๆก็นั่งทวนสินค้าของสี่สหายนะครับ